ฮาแลนด์คือหัวใจเกมรุกแมนซิตี้ที่ยังไม่มีใครแทนได้ แม้ภาพรวมฟอร์มการเล่นของเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ในฤดูกาลนี้ จะไม่ไหลลื่นเหมือนช่วงพีคในอดีต แต่ตัวเลขหลังผ่านโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 25 สะท้อนความจริงอีกด้านอย่างชัดเจน กองหน้าชาวนอร์เวย์ยิงไปแล้ว 22 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ซึ่งไม่ใช่แค่จำนวนที่สูง หากยังบอกถึงบทบาทที่กว้างมากกว่าเดิม ความไม่สม่ำเสมอที่ถูกพูดถึงเกิดจากบริบทของเกมมากกว่าคุณภาพส่วนตัว หลายแมตช์ฮาแลนด์ถูกประกบ 2 ชั้น พื้นที่ในกรอบเขตโทษถูกบีบให้แคบลง จังหวะจบสกอร์แบบถนัดถนีมีน้อยลง ทว่าเมื่อทีมต้องการทางออก ฮาแลนด์ยังคงเป็นจุดโฟกัสที่แนวรับคู่แข่งต้องระวังเสมอ นั่นทำให้พื้นที่รอบตัวถูกเปิด และนำไปสู่ตัวเลขแอสซิสต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ สถิติ 22 ประตูจาก 25 นัด เท่ากับอัตราเกือบ 1 ประตูต่อเกมในฤดูกาลที่ถูกมองว่าฟอร์มดรอป ขณะที่ 6 แอสซิสต์ก็สะท้อนถึงการปรับตัวจากจอมจบสกอร์ไปสู่ตัวเร่งเกมรุก ฮาแลนด์เลือกจังหวะถอยต่ำ เชื่อมบอล และดึงตัวประกบเพื่อเปิดช่องให้เพื่อนร่วมทีมมากขึ้น ซึ่งเป็นมิติที่ไม่เด่นชัดในช่วงก่อนหน้านี้ สิ่งสำคัญคือเมื่อฮาแลนด์อยู่ในสนาม รูปแบบเกมของทีมยังคงถูกออกแบบรอบตัวเขา ไม่มีใครทดแทนแรงกดดันทางจิตวิทยา ที่แนวรับต้องแบกรับให้ได้ในระดับเดียวกัน ต่อให้ยิงไม่เยอะเหมือนเดิม แต่การเคลื่อนที่ การพักบอลและการตัดสินใจในจังหวะสุดท้าย ยังเป็นคุณค่าที่เปลี่ยนผลการแข่งขันได้เสมอ